สบายดีพี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เขามาหับส้มสองสาวน้ำบ้านนาสบายดีพี่น้องมื้อสิแบ่งขนมไปให้เด็กๆกินเมียงกับแบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ย อาจสิเบิ่งคือหน่อยแต่ว่าเฮาก็ซื้อมาถุงหนึงก็เฮาก็กินน้ำบ่ดาวกิน เรือซ้ำนี่ก็ให้เด็กๆกินไปพี่น้องไปชม เด็กๆมาแล้วน้องเนยก็มาเลย โอ้ย
สบายดีป่ะลุง
น้องแมมพี่น้องเป็นได้รักอีหยังเข้ามา รักอีหยังเข้ามาบ่ได้รัก
ไม่ได้รักนะคะ
เขาอันเขาบ่เก็บปี้เอง
เฮ้ย เขาบอกมาเก็บจักเถื่อ
สีดำนะ
อ่ะ ตัวนี้นะแต่หมูซื้อนี่
ฮะเสือสีดำ
ตัวนี้หากำคืนนี่
เออ
เขาเผื่อสิมาเก็บเมื่อยเมื่อยแล้วก็ลงโดนแหล้ว
แม่น้ำจิมันเด้
น้ำจิ้มมันบ่มีลูกมันมีถุงเดียวแล้วพอดาวกินไปเบิดเลยสบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีป่าลุง
คำพอง
สวัสดีป่าลุง
เอาเด้อสิตั้งวงกินบัดนี้ มาเนยเอา กิน
กินนี่ เออเอาอย่างพี่
กินขนม
มันก็ยังไอ้ทอง
มาเป็นอันลมมัน
ขี้ดื้อแห้งบ่
อ่ะยังโต๊ะ
สงสัย
นี่ แม่
กระพ้องก็ได้เล่นอยู่บ่เมื่อคืนนี่ เล่นแต่
มันจะได้ลูก
เขาเก็บอยู่ใช่ไหม
หึง เธอสิเก็บ
เฮิง20 บาท ค่าขึ้น5,000ก็บ่ได้บ่
บางคนเขาหลักขืนเขามีปี
เขามีอันเสือกนะ
เขามีปีมัน คนละลายแบบ มีมาเรเดอร์มีวงเดียวน่ะ
แม่น สไลเดอร์น่ะมีวงเดียวแต่วงบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ฮะสูงไหม
หักสูง เขาได้กำไรดอกวงสไลเดอร์นะพี่น้องเอ้ย
ของมันเล็กหน่อยลาย
แม่นเด็กหน่อยหลายหลาย เป็นปุ่มอยู่เมื่อคืนนี่ก็หลาย
ให้มันเด้งดึงมาหนึ่งเขาก็ลงมาลงมาเอาไปเห็นมันเยอะ
เพื่อนญาติมักเด้งดึงให้ไม่ขึ้นกินแน่นั่น ไม่ขึ้นกันแนม
เพิ่น คนญาติมันขาดอันนี้ เขาเอาเล็ก
แล้วมันสิกัดมือเลย คนก็หลายเนาะเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยว่าเรื่องไปบุญโอ้ยหลายโพดโพ
หมักโม่แตง
ละวงก็เต็มเลย แต่เฮาน่ะมาถ่ายอยู่ถ่ายรถ น้องแม่มน่ะเบิ่งหมอลำเรื่องบ่
มันไปเบิ่งแป๊บเดียวนะ
ตอนแรกว่าสิถ่ายหมอลำเรื่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหั่นแหละแต่สุดท้ายมัน
บ่ม่วน
บ่ม่วนแม่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้างเครื่องกันน้อยเนาะ ห้างเครื่องแค่4คนนึงแต่ก็
แล้วก็ มาแล้วมันก็หก
เธอเอาบ่อนครูก็ไปแม่ม
อ่ะ ห้าเบิ่งแป๊บเดียวห้าไปนอน
นอน
นั่งคุย
อัน ได้มานอนอยู่ท้ายรถอยู่ไอเอกบ่นอนถ่า
แม่
คือว่าเอกว่านอนไปนอนถ่ายอยู่รถดอกว่าซั่น คนเต็มรถบ่
เออ
ป้า
คนจะกี่เออเวิร์กเขาไปเรียนสิไปลำ
บ่ได้โดดลงรถทางว่าน้องเยี่ยมกับ
ไอ้อังโตจอดหาย
อืม
ขี่เราไปทางไหน
ไป
ทางไหนระวัง
เออบ้านหลีดนี่เด้ไปทางใดบ่ดาวหวยขะยองบ่บ่แม่นสิไปไล่เออ
ถ้าแบบบางบ้านน้องชิโน่เลย
ไปทางใด
ไปทางสิ
เออ
ทางไอ้บุ๊กไม่ใช่ช่องทางเลย
อืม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 
มันเปื้อนได้ทางหลักอะ
บ่ครัวเข้าให้ไตและบัดข้ามาได้มาทางใด
มาทางบ้านไปคลองไปส่งมาทางบ้านอาการ ไปส่งเขาไม่หอมเลย
อ๋อ
ของบ้านอาการก็มีขี่หาคน
อืมอืมอืม
บ้านน้องแต่มีคนหนึ่งเขาลงมา
ได้ ไปเอาบรรณาการตอนสำคัญ
อืม
คิดว่าแล้วไปเยี่ยงอึ่งบ่คิดว่าพี่น้องเอ้ยคิดว่าแม่น้องแม่มไปเยี่ยงอึ่ง
ให้อื่น
อีหยังอันนั้น
ก็หัวใจ
<laughs>
ไอพอนไปอย่างอื่นมันขึ้นนี่ได้
ได้จักตัว อึ่งก็ออกพี่น้องเอ้ยอึ่งอ่าง
เอออันนี้นะคือถ้าแบบจะโลใกล้คลองแบบเขาชะเพราะแบบน้ำมันไหลลงมาเด้แล้วแบบคนกระตก
เห็นบ่ในขางอันอิหยังขางอันหมอลำเรื่องหั่นน่ะ
อืม
มีเสียงอึ่งฮอดเสียงอึ่งได้ยิน
อึ้งอ่างอึ้งอ่างอยู่เนาะ
เออ
ถ้าเรานอนเลยฝันเห็นว่าได้ไปจับอึ่งฝันว่าได้ไปจับอึ่งก็ไม่ได้ยินแต่เสียงอึ่งอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
เออนั่นแล้ว
ว่าโอ้ยล่มเขาท้องมึงตายซะเนาะลาว่ะ
<laughs>
ห้องเบิดคืน
นั่นแล้วจังวะแต่ว่ากะม่วนอยู่มันกะพอเบิ่งอยู่ คน
คนร้ายฮะ
มันเป็นน้ำพื้นที่มันเปียกขนาดเนาะแม่มเนาะคันมันบ่เปียกเปื้อนนั่นน่ะนะมันก็สิพอเบิ่งอยู่ดอก คนก็สิไปหลายกว่าหัน
เข้าใครเนี่ยเข้าวันปูนผ่าน
ผาตัง
อืมแถวหมอลำเลืองเข้าปูแหละไปถือสารไปแล้วกับปูห้องหายังสุ่ม
อืมเอามาโลด
คือนั้นก็
กูน้
บักโยม
เอาไม่กูน้
โดยเอามาจากว่าปันกันปันกัน
ไปเลยไป
ได้แล้ว
คนน่ะหลายหลายเนี่ยหมองมาสไลเดอร์นะ
คำพ้องขี้ดื้อ
เสียลินผู้เดียวเฮาว่าพ่อมาลินมาได้นึกน้ำเบื่อให้สิลินมาสไลเดอร์
เชียร์กับแม่มเชียร์กับบ่เป็นห่วงดอกมันดื้อเกิน เขาเสียมาส่งเองดอก เขาก็สิถาม
ตะลูดนะนะปะกะขักนี่
อืม
หมองสูงๆเลยอันมือไปตอนตะอิดไปกับเขาอีพ้นไปกับเขาอีสอีพ้นนะเด้อนะ
ไปนั่งหูปะ
น่ะ
อืม
ข้างหลังอ่ะ
ไปกับอีสมอีพ้นแบบผ้าอยากล่องขึ้นน้ำหมองสูงๆนะขึ้นไปเลย
ผู้ไปนั่งถูกไหม
ลงมาแล้วเป้ย ก็เลยไม่ พากันเหาะ
เนยก็บ่ได้เล่นสไลเดอร์ชอบอันมันไกลพี่น้องเอ้ย
เฮาสิเล่นมักซิลิสไลเดอร์กับเด้งดึงกับตะลุด
พูนน่ะคือเล่นลายแท้
อันบุญบาทพายสิบ่มีบ่มักสเลเดอร์
แถวใกล้ๆจังสิพาไปเด้อเนย
มี ปักลายหนึ่งเขาอยากไปบุญบันพาย
ห้องเอ้ย
เขาอยากไป
ชื่อแน่
บุญบันพาย
อยากไปบุญบ้านพายเนยอยากไปบุญบ้านใดเนย
ไพ่ตำรวจสุภาพกับพ่อนะ
มือใดยังเฮิงอยู่
ไปบุญบ้านยังว่า
จักแล้วเดือนหาบ่
อยากไปบุญบ้านยังไปคิดกระว่าง
ไพ่ตำรวจ
เอออย่าไปบุญบ้านสีสว่าง มันบ่มีแล้วเนาะ สีสว่างวิทย์แล้ว
วิทย์แล้ว
มีแต่อันสิ
ไปบ้านยัง เขาจะไปบ้านห้วยม่วง
มันมุ่งกับวิทย์แล้ว
น้ำมงกับวิทย์ไป เรือ
มันบ้านไพ่ตำรวจ
บ้านโนนพายบ่
เขาอยากไป
ไพ่ตำรวจ
พายน้ำล้น
บุญบ้าน
ไพ่ตำรวจนะ
ห้วยม่วงเขาจะ
ไปพ่อน
ไปบุญบ้านยัง
มหนึ่งฮอดมสี่ไปพ่อน
เขาจะไปบุญบ้านยัง
โดย
แม่จะไปบุญบ้านแล้ว
น้องแม่มก็ได้พรบ่
ฮะ
เขาจะไปบุญบ้าน
คุณบ้านเอิ้นหินนั่นเด้
นั่น
ไอ้โม่ว่าเจ้าขอถ่ายรูปไอ้โม่ว่า
เอ อ
เด้าเด้าเด้า
ถ้าน้องแม่มไปพรก็สิขอถ่ายรูปแล้วน้องแม่มอีก น้องแม่มปีหน้าใหญ่เป็นสาวพอดี
แม่อยากทอด
อ่ะพรเบิ่งดูซะ ซ้อมเบิ่งดู
เปิดเพลงนี้ เพลง
พูดนะ
เขาอยากเปิดเพลงเอวลันปาด
อ่ะชอบให้เบิ่งก่อนดูมันสิเต้นได้เอา มันเต้นได้แอวลันปานนะ
เขาบ่ได้เบิ่งบ่เมื่อคืน
ลันปัดลันปัดลันปัด
บ่ เบิ่งก็เชื่อ เอาเบิ่งเฮ้อลืนยืน เฮ้ย ก่อนมาเอออยากเห็นแอลนกแงกนกแงกเด้งหน้าเด้งหลังนั่น
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
เอวลันปัดลันปัดลันปัด
นะ
เอวมันลัน กังกัง ตัดตัดกัง
อ่ะเด้อได้ชอบมึงดูสะ
ใจ ห้ามมือ
นะ
นี่อยู่นะอย่าแก้ กงเงา
เออ
แกมันเงาแกมันแค่
ลอกบ่เป็น
ให้ เขา
นั่น
เฮ้ยลอกเพลงค่ะ
ได้ลองพ่อนมึงดูอยากพ่อนนะพ่อนท่าใดบอกดูจังไงพ่อดาวเปิดเพลง
อยากเปิดเพลงให้ก่อน
เอาก็ชอบไว้ก่อนแล้วเฮ้ย
ถ้าอยากเอาเพลงลั่นปาก เอาเพลงเอวลั่นปาก
ป๊อดงัวเขาเจ้านะมีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เฮ้ออันนี้ยังบ่ใหญ่พอ
ผู้
หัวพัน
ตัวใหญ่ๆอันนี้งัวเขาในโฮงซีพี่น้อง
ตัวสีขาวๆนั่นเด้
บ่เป็นงัวเฮาดอก
แม่
ว้าวเบิดพุ่นมันอยู่พุ่น ในคนทางไอ้เด็กเลยนะ
นั่นเห็นอะไรเห็นอะไร ไอ้แม่มซ้อนมึงดูจักหน่อยนั่งพ่อนให้น้องเนยพังดูเห็นอะไร นั่น เออ เฮ็ดพ่อนไม้ด้วยเนยเมื่อกี้นี่คักอะลิ
เอวลั่นปัดตังปัดตังปัด
นั่น เนยพรให้แม่น้ำเบิ่งนี่กว่าเฮ้ย ใส่บ่พาไปเล่นสไลเดอร์ได้ บ้านโนนพายเนี่ยว่ะ
เออ อยากไปบุญบ้านพาย
โดย
พอน พอนช่วยหน่อยค่ะ
น่ะ ขี้เหล้าก็เมายาบัดนี้ <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ว่าไป พาไปบุญนะเจ้ อันงัวเข้าไปอยู่แถวอันแคมป์ทางเด้ ป๊าด เราบอกงัวเฮาเบิดเน่นี่ งัวเฮาเบิด งัวเฮาเบิด
เออ เห็นได้มื้ออันก่อนสิฮอดอันนั้นนะ
ชีวิไลเนี่ย
เออ
ไล่ขึ้นรถ ไล่ขึ้นรถ จะว่าว่ะ คนละอย่างเอ้า
<laughs> ถ้าเพิ่นฟ้อน ในน้องเนยก็อยากฟ้อน ในถ้าพ่อเปิดเพลงให้อยู่ มักม่วน มักฟ้อน พุ่นน่ะ ผู้นี้แฮงก็เก่งพี่น้องเอ้ย
เอาไหม เอาไหม เห็นไหม
พุ่นน่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ลำพอง ใหญ่มานี่สิไปเป็นอยู่บ่หางเครื่องน่ะ หางเครื่องผู้ชายน่ะ เห็นในหมอลำเรื่องอะ
เป็นผู้หญิงคือเจ้าเด้
อ้าว
เป็นกระเทยเลย
เป็นนั่นนี่
บัดเจอผู้
นั่น
นี่ฮะ นี่
เออ จะอมแล้ว
เบิ่งกูสิจกให้ นี่ให้บอก นี่ให้บอก
อยากขี้ไห้กว่าหมู่ อยากเป็นผู้หญิงผัด
เรือ เรือ
เธอนะ
เรือพี่เจ้าไหน
โอ้ย เดี๋ยวเธอหนาเจ้าเก็บมาหลายๆ นะกว่า
เอานี่ เอานี่
เก็บบางยมมาแต่เฮือนอันเจ๊สายแดกพี่น้อง บ่หลาย เด็กๆ ก็มากินบักยม ถ้ามันสุกก็เก็บมาหลายๆ โลด มาตำ นั่นคำเดียวกันเลย วันเสาร์อาทิตย์ก่อนจะตำให้กิน โอ้ย นะ เนยไปสิลูกพ่อนได้แล้วนะ <laughs> เอาพ่อนนะแม่น้ำเบิ่งดูสะ พ่อนดู น่ะ คำพ่อแฮงไปเล่นไซเดอร์ค่ะวะ ใครแต่ได้เล่นเทิงจนเมื่อย
เล่นนะไกลเลย อีนู่นบ่เล่น
จะมีมันเสียเยอะเป็นของตัวเองเนาะ สร้างนี่โลด
แม่นนะ ให้เขาเล่นเบิดบื้อนี่
เขาสิเล่นทำได้เนาะ
เออ อันนี้ลาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุง
โดย นี่เด้
สบายดีป่าลุง
โอ้ย มื้อนี้มื้อวันหยังเนาะ
วันศุกร์
บ่ วันหยังน้องแมม
เนยวันหยังเนย
วัน
นั่น เนยเพิ่นฮู้จักมื้อจักวันแล้วนะวันนี้ มื้ออื่นวันศุกร์ น้องหลีดออกมาบ่จักตอนแลงๆ มื้ออื่นเข้าโรงเรียนอยู่แมม
เจ้าดิ
เจ้าเขาบ่
ว่าเดี๋ยวสิบอกมาฝนตก
อลีไปเล่นสไลเดอร์ป้าแล้ว
เพราะเฮาเห็นมันบอกว่ามีชื่อเนี่ยเฮาเห็นมัน
เนาะ มื้อพรน่ะเนาะ